สวัสดีมีสุข รักคิดถึงห่วงใย I love you ครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่ วันนี้ตรงกับวันที่เท่าไหร่เอ่ยสิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ ตอนนี้ หนุ่มชัตเตอร์ได้มีโอกาส มาเยี่ยมเยียนกับอาจารย์ภูมินิ้วเพชรนะครับ
ชีวิ
และตอนนี้
ตนักดนตร
อาจารย์ภูมินิ้วเพชรนะก็ได้มีงานนะครับมีงานมา
ี ดีดสีเป่าตีบรรเลง
ตั้งศาลพระภูมินะ
ทุกคน จะชมว่าเก่ง
เป็นร้านอาหารหมูกระทะนะครับ อยู่ในเขตของ
เล่นเพลงร้องเพลงเหมือนกัน
ตรงนี้สายไหมนะครับ ในเขตถนนสายไหม
ขอบคุณทุกคนที่ชม
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นซอยเจ็ดสายไหมนะครับ
ท่านเรียกผม
เป็นร้านหมูกระทะที่บรรยากาศดีมากๆเลย
นั้นเป็นอาจารย์
นะเดี๋ยวไปชมกันครับ
มีชื่ออยู่ในวงการ เป็นตำนานศิลปิน
บรรยากาศด้านหน้าถนนนะครับ หทัยราษฎร์ซอยเจ็ด
ชีวิตที่เคยถูกมอง
เข้าซอยมา
ว่าร่ำร้องเต้นกินรำ
นี่มาเจอร้าน
ทั่วแคว้นทั่วแผ่นแดนดิน
นะ ชื่อร้านว่า
ได้ยิน
ฤกษ์งามยามดีหมูกระทะ
มานานแสนนาน
นะ
เสียงเพลงที่ดังกึกก้อง
ฤกษ์งามยามดีหมูกระทะ
รำร้องสำเริงสำราญ
ฤกษ์งามยามดีก็จะร่ำรวยนะ
ต้องมีทุกที่ทุกงาน
กับ กิจการที่ทำนะครับนี่สถานที่จอดรถ
ช่วยสืบสานตำนานศิลป์
เนาะ
ใค
สถานที่จอดรถนะครับกว้างขวาง
รหนอเมตตาเหงื่อเต็มหน้าน้ำตาไหลลิน
จอดรถได้สะดวกสบาย ร้านก็ทำได้สะอาด
ราดรถทุกหยดลงดิน
นี่คือร้านนะครับนี่คือภายในของร้านนะ
เต้นกินร้องกินเพื่อใคร
นี่คือภายในของร้าน
เพื่อให้ทุกท่านสนุก
ตอนนี้นะ
พ่อแม่ไร้ทุกข์สบาย
ก็
พี่น้องมีกินมีใช้
กำลังจัดแต่งอยู่นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวมาดูเวลาที่ร้านนี้เสร็จแล้วจะน่านั่งขนาดไหนเนาะ
เมียลูกก็ได้พึ่งพา ชีวิ
ขนาดยังไม่เสร็จอย่างนี้
ตนี้กราบขอพ ร
นะยังน่านั่งขนาดนี้เลย
อ้อนวอนองค์เทพเทวา สถิตอยู่ทั่วแผ่นฟ้า
โอเคอาจารย์ภูมินิ้วเพชรนะ
เชิญลงมาช่วยอำนวยชัย ยามที่ต้องแสดง ให้เรี่ยวแรงนั้นมีมากมาย
ร้านดูสะอาด
แฟนเพลงก็อย่าห่างหาย
ฤกษ์งามยามดีหมูกระทะ
เป็นแรงใจให้ทุกเวลา
นี่สถานที่จอดรถกว้างขวางมากเลยนะ นั่งสบายนั่งดื่ม นั่งทานกันอย่างชิลๆยาวๆ ห้องน้ำก็นะ สร้างใหม่ครับ สะดวกสบาย
ใครหนอ
ฤกษ์งามยามดีหมูกระทะนะครับ
เมตตาเหงื่อเต็มหน้าน้ำตาไหลริน ราดรถทุกหยดลงดิน
ฤกษ์งามยามดีหมูกระทะ
เต้นกินร้องกินเพื่อใคร
นี่ครับเปิดตั้งแต่เวลาสิบหกนาฬิกานะไปจนถึง
เพื่อให้ทุกท่านสนุก
ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ น ก็คือเที่ยงคืนนั่นเองเนาะมี
พ่อแม่
เฟซบุ๊กด้วยนะฤกษ์งามยามดีหมูกระทะแคมปิ้ง
ไร้ทุกข์สบาย พี่น้องมีกินมีใช้
ฤกษ์งามยามดีหมูกระทะแคมปิ้งนะครับหมายเลขโทูรศัพท์ติดต่อได้ตามเบอร์นี้เลย
เมียล กก็ได้พึ่งพา
ศูนย์หก ห้าหนึ่งหกแปด
ชีวิตนี้กราบขอพร
เจ็ดเก้าเก้าห้
อ้อนวอนองค์เทพเทวา
ศูนย์เก้า แปดแปด สอง
สถิต อยู่ทั่วแผ่นฟ้า
สี่ห้าเก้าแปดนะศูนย์เก้าแปดแปดแปดสองสี่ห้าเก้าแปด
เชิญลงมาช่วยอำนวยชัย ยามที่ต้องแสดง ให้เรี่ยวแรงนั้นมีมากมาย แฟนเพลงก็อย่าห่างหายเป็นแรงใจให้ทุกเว
มาถนนสายไหมนะครับเป็น เป็นหทัยราษฎร์ซอยเจ็ดนะครับแก้ไขนะ
ลา
หทัยราษฎร์ซอยเจ็ดเข้ามาด้านในนี้นะมีร้านหมูกระทะน่านั่งนะครับมีร้านอาหารนะ น่านั่งมากๆเลยนะนั่งดื่มนั่งชิลกันที่นี่ได้เลยนะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันครับบรรยากาศร้านอาหารนั้นเป็นยังไงนะครับหทัยราษฎร์ซอยเจ็ดนะครับ มีไอศครีมด้วยนะครับเอเต้ไอศครีมนะ
ทำดีก็ให้รีบทำเอาชมชมกันเข้าไว้
มีไอศครีมครบเลยนะครับ
ทำดีต้องวีทุกวันอ้าว
ร้านแชมเปี้ยนจัมโบ้
ผู้เชียร์ชมกันได้ไหม
ไอศครีมถ้วยเทนดี้บางโบราณีสายไหม
ใครก็อยากทำด ถ้ามีคนมาสนใจ ทำดีมีคนมองเห็น
ชอบทานไอศครีมนะครับแบบไหน
ชมกันบ้างเป็นไร มองเห็นเธอสวยดีอ้าวอย่างนี้พี่ทนไม่ไหว
เป็นไอติมถ้วยไอติมแท่งไอติมตัก นี่ครับมีให้ครบเลย
หน้าตาดูดีสวยคมอ้าวพี่นี้ขอชมจากใจ
ที่ร้านเลิก งามยามดีหมูกระทะนะครับ
แฟนมีหรือยังไม่มี พี่นี้ขอส่งยิ้มไป
ใหม่ทั้งหมดนะผมที่มาใหม่ๆเลยนะโต๊ะเก้าอี้ก็ใหม่นะของใช้ใหม่หมดเลย
เพียงเธอส่งยิ้มมาแฟนคงไม่ว่าอะไร คอย